สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเตาให้ดูนะครับ เตาที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นถังลมนะครับ ไปหาตามโรงเหล็กครับ ถังลมเก่าลูกหนึ่ง ไม่น่าจะกี่ตังค์นะครับนะครับ แล้วแต่ว่าที่นั่นโลละเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ประมาณผมซื้อมาก็น่าจะประมาณสองร้อยกว่าๆหรือไม่ก็เกือบเกือบสองร้อยนะครับ ถังลมนะครับ อ่า ถ้าชอบเตาเล็กเตาใหญ่ก็เลือกเอานะครับ ข้างในนี้ก็เป็นปูนนะ อบปูนข้างในนะครับ แต่ว่ามีโครงเหล็กนะครับ เป็นตะข่ายสี่เหลี่ยมนะครับ ตะข่ายสี่เหลี่ยมหาได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างครับ เป็นตะข่ายสี่เหลี่ยม โค้งเข้าไปก่อนนะ แล้วก็โอบปูนนะครับ ปูนนะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นเจาะรูนะครับ นี่ครับ เจาะรูนะครับ หนึ่งสองหนึ่งสองไล่ยาวไปนู่นสุดนู่นเลยนะครับ สุดเตาเลยนะครับ แล้วก็เจาะ แล้วก็เจาะเหล็กก่อนนะ เจาะเหล็กไปก่อนนะครับ อยากได้รูแบบไหน รูแถวตรง รูใหญ่ รูเล็กก็เอาไปก่อนนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็มาพลิกแล้วก็ โอบปูน โอบปูนแล้วก็ เปิดรูไปด้วยนะ เปิดรูไปด้วยนะครับ เปิดเปิดไป เดี๋ยวถ้าสมมุติว่ารูนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้แบบนี้ ถ้ารู ถ้ารูทรงกลวยนะครับ เอ้ย ตรงๆมาเลยนี่ก็ เวลาถ่านมันก็จะติดข้างในนะ มันจะติดง่ายนะครับ ถ่านมันจะติดข้างในง่ายนะ แต่ถ้าทำเป็นรูแบบข้างบนเล็กนะครับ เดี๋ยว ข้างบนเล็ก รูข้างบนเล็กนะครับ หาที่เขียนก่อนนะ แป๊บหนึ่ง ถ้ารูข้างบนมันเล็กนะครับ เป็นตัว เอา เอานิ้วผมดีกว่านะครับ เห็นไหม อันนี้สมมุติว่าเป็น รูบนใหญ่นะ สมมติอันนี้คือ อ่า จำลองรูนะครับ รูเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวถ่านจะเข้ามาติดนะครับ ข้างใน แล้วก็มันจะออกทางรูข้าง รูข้างล่างไม่ได้นะครับ เพราะรูข้างล่างมันเล็กนะครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้ ให้ลักษณะว่ารูบนเล็ก แล้วก็รูล่างกว้างนะครับ เมื่อถ่าน เวลาถ่านมันหล่นลงไปก็คือจะหล่นลงไปข้างล่างเลยนะครับ มันจะไม่ติดแล้วนะครับ เพราะว่ารูข้างบนมันเล็กนะครับ นึกภาพออกใช่ไหม รูข้างบนมันเล็กถ่านลงมาก็ ร่วงลงมาเลยนะครับ จะไม่ติดนะครับ ทีนี้ผมก็ จะบอกข้อเสียของตัวนี้นะครับ ว่าที่ผมทำเรา เอ้ย รู เป็นกระบอกนะครับ เป็นลงตรงนะครับ แต่ว่า ถ้าใครทำรูข้างบนเล็กได้ข้างล่างใหญ่เนี่ยก็ จะดีกว่า แต่ว่าแล้วแต่นะครับ แล้วแต่ท่านถนัด แล้วแต่ท่านจะชอบนะครับ อันนี้เป็นเตาถ่านนะครับ ปูน ปูนที่ผมใช้ก็ปูน ปูนเทพื้นหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ แต่เป็นปูนที่ ปูนที่แข็งๆหน่อยอะนะ ไม่ใช่ปูนทนความร้อนนะครับ ผมหาไม่ได้นะครับ ปูนทนความร้อนมันหา หาไม่ได้นะ ผมก็เลยใช้ปูนนี้นะครับ ไม่ใช่ปูนฉาบปูนก่อ ปูน ปูนเทพื้นนี่แหละ ผมแน่ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันจะแข็งกว่าเพื่อนแล้วแหละนะครับ ใน ในตระกูลของปูนนะ แต่แต่เรื่องนี้ผมก็ไม่ชัดเจนนะ เพราะว่าปูนเนี่ยมันมีเดี๋ยวมันมีปูนเทถนนปูนเทสะพานอะไรก็มันมีเยอะแยะนะครับ แต่นี่เราหาตามวัสดุก่อสร้างนะที่เราจะเราจะหาได้นะ น่าจะเป็นปูนเทพื้นนะครับ ก็ข้างล่างนี่จะเป็นปล่องนะครับนะครับ ก็ก่ออิฐขึ้นมาสองข้าง อิฐข้างนี้ข้างนี้นะครับ ข้างในนี่โล่งนะ ลมจะได้เข้าไปได้นะครับ ลมก็จะมาเป็นท่อนี้นะครับ อืมครับท่อสองนิ้วครับ อืม ไปขับตัวนู่นนะครับ ตัวนี้ขับนะครับ อืม ตัวนี้เป่าลมนะครับ ผมจะนั่ง ผมจะนั่งอยู่ตรงนี้ ผมจะนั่งเก้าอี้ตรงนี้นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เก้าอี้ตัวนี้นะเนี่ยผมจะเร่ง เร่งตรงนี้ได้ครับ แล้วก็ใช้ dimmer คุมนะครับ ใช้ dimmer คุม คุมแรง อ่า ตัวปรับไฟหนักเบานะ ถ้าไม่มีเลยเนี่ย มันจะไม่ work เท่าไหร่นะ เพราะมันจะพุ่งบุ้มเข้าเลยอย่างนี้เลยนะ แต่ถ้ามีปุ๊บเราอยากได้ลมอ่อน ลมแรงลมเบาเราจะใช้ลมขนาดไหนเพื่อคุมไฟอย่างเงี้ยนะครับ มันสำคัญนะครับตัวนี้นะครับ ต้องหา ต้องหาให้ได้นะ ถ้าหาไม่ได้มันจะลำบากนะครับ อ่า อันนี้เราพูดถึงเตาถ่านนะครับ นี่ครับ ข้างในก็เป็นโพรงนะครับ ถ้า อันนี้ผม ผมมันเป็นโพรงปิดนะครับ ถ้า ถ้าใครทำต่อจากผมก็ขอให้มีรูข้างๆก็ได้นะครับ ไว้ปิดเปิด ไว้เขี่ยขี้เถ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า ของผมไม่มีนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ผมทำตัวแรกๆนั่นเลยครับ อีกหน่อยผมก็จะทำเป็นตัวแก๊สนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจหาถ่านนะครับ อืม ผมใช้ถ่านไม่ดีเห็นไหมช่วงนี้ถ่านเตามันดำดำเลยไหมมันเป็นเขม่าดำๆเลยนะ จริงๆผม ผมจะชอบใช้ถ่านมะขามนะ ต้นมะขามที่บ้านผมหาได้ก็ดีสุดก็น่าจะเป็นต้นมะขามนะ มันจะ มันจะไม่มีเขม่าแล้วมันจะไม่แตกแป๊ะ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 อย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้พวกนี้มันถ่านธรรมดาครับเนี่ย ถ้าเนื้อ เนื้อมันแข็งแข็งแน่นๆหน่อยก็จะดีนะครับ แต่บางอันเห็นไหมเนี่ย เนื้อมันไม่แน่นเห็นไหม เนี่ยบีบก็แตกแล้วเนี่ย พวกนี้แหละจะเป็นตัวสะเก็ดนะครับ แตกแป๊ะๆแล้วก็ อ่า ข้อเสียมันไม่ใช่ว่ามันแตกแป๊ะๆอะไรนะครับ ข้อเสียมันก็คือเผาเหล็กแดงช้านั่นเองนะครับ เหล็กมันให้ความร้อนไม่ดีนะครับ มันไม่เหมือนถ่านแข็งๆนะครับ มันจะให้ความร้อนดีครับ อ่า เนื้อไม้บางตัวแข็งก็จริงแต่แตกแตกแตกใส่ขาคนนี่ผมแตกบ่อยครับนี่ แขนผมช้ำหมดนะครับ จริงๆมีเยอะแล้วมันหายไปแล้วนะ อันนี้คือถ่านนะ เลือกถ่านให้ดีแล้วกันนะครับ แล้วก็ตรงไหนอีก มันก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เตาผม ผมก็นึกไม่ออกแล้วว่าผมจะบอกอะไรนะครับ แต่ผมก็บอกไปหมดแล้วนะ ปูน รู เตานะครับ เจาะ เจาะท้ายด้วยนะ ให้ลมมันออกไปนู่นด้วยนะครับ อย่าให้ลมมันออกมาทางนี้มันจะวิ่งมาหาเรานะ ให้ลมออกไปนู่นนะครับ แล้วก็หาอะไรปิดท้ายไม่ให้ไฟมันพุ่งนะครับ เห็นไหมของผมชนกำแพงแล้วนะครับ แล้วก็มีเหล็กปิดครอบไว้เพราะไฟออกทางนู้น เวลานั้นผมก็จะปิดนะ เห็นไหม ผมก็จะมีเหล็ก ตัวนี้ปิดไว้นะครับ เป็นสังกะสีทั่วไปนะครับ ปิด บางอันผมก็แขวนตรงนี้เลยนะครับ เจาะรูแขวนก็มีนะครับ บางอันผมก็วางตรงนี้ แล้วแต่สถานการณ์ที่ผมจะต้องใช้นะครับ มีรูลม มีปูน แล้วก็มีรูไฟนะครับ คุมไฟให้ดีนะครับ อย่าลืมตัว dimmer นะครับ ตัวปรับไฟตัวนี้นะครับ เพราะบางครั้งเราไม่ต้องการไฟแรง เราต้องการไฟค่อยๆ มีดบางเล่มเหล็กบางตัวค่อยๆเร่งไฟขึ้นนะครับ มันไม่ มันไม่ได้บุ้มขึ้นทีเดียวนะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ โอเค นี่ก็เป็น เป็นเตาผมนะ เดี๋ยวผมจะทำชั้นสองครับ ต่อขาขึ้นแล้วก็จะวาง ตรงนี้ก็จะเป็นเตาแก๊สนะครับ เป็นระบบแก๊สนะครับ แต่ผมก็ต้องเก็บตังค์ซื้อก่อนนะ ตังค์ทุนมันน้อยนะครับ อันนี้มันไม่ได้เอาทุนมาจากไหนนะ ผมเริ่มจากเงินเล็กๆน้อยๆเองนะครับ แล้วก็มีเศษเครื่องมือจากการรับเหมาทำสีรถยนต์นะ ผมเลิกทำสีรถยนต์นะ ผมเบื่อนะครับ ขี้โกงนะครับ เถ้าแก่ขี้โกงนะครับ ผมไม่ชอบนะครับ เบื่อนะครับ อืมผม เดี๋ยวเราก็จะทำสองชั้นนะ ที่ผมคิดไว้นะ สองชั้น ชั้นนี้ ก็จะเป็นเตารุ่นนี้แหละครับ สองชั้นนะครับ มันจะได้อยู่ด้วยกัน ถ้าผมไม่มีแก๊ส ผมก็มาถ่าน ถ้าผมไม่มีถ่าน ผมก็ขึ้นไปแก๊ส ตอนนี้ผมไม่มีถ่านเห็นไหม ผมได้ใช้ถ่านไม่ดี งานก็ งานก็จะตะกุกตะกักครับ แต่คุณภาพเหล็กก็เท่าๆกันนั่นแหละครับ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลานานกว่านะครับ ขัดใจกว่า คุมไฟยากกว่านะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ที่ผมหมายถึงเรื่องถ่านนะ นี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับนี่ เครื่องมือผมก็มีแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ก็จะทำเหน็บสิบนิ้วนะครับ งานตัวนี้ค่อนข้างเร่งนะครับ ผมก็เลยตัดมาแบบนี้เลย กันครับ กันเนี่ย ถ้ามีด มีดเล่มไหนที่ผมเน้นจริงๆ ผมจะไม่ตีนะครับ ผมจะเอาเหล็กเดิมเลยนะครับ ไม่ตี ไม่ ไม่ทุบให้มันบี้อะไรมากครับ ไม่ตีเลยแหละนะครับ มัน มันก็ไม่มีผลอะไรนะ แต่สำหรับผม ผม ถ้างานชิ้นไหนมันเน้น ผมจะไม่ตีกันนะครับ แล้วแต่มุมมองของช่างนะครับ มันไม่เหมือนกันนะ ผิวเหล็กก็จะต้องเจียก่อนนะ ถ้าสมมติว่ามันเป็น มันเป็นสนิมอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่เจีย เราตีอัดไป อ่า ถ้าตามอาจารย์เขาจะบอกว่าเราจะอัดเนื้อสนิมเข้าไปอะไรอย่างนี้นะครับ ตามที่ครูบาอาจารย์เขาได้เล่าให้เราฟังนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นงานซ่อมนะครับ พวกนี้เล่มละ ค่าตัวก็เล่มละสองร้อยนะครับ ค่า ค่าแรงผมนะ ค่าแรงค่าถ่านครับ มันหมดค่าถ่านค่าไฟไปไม่ใช่น้อยๆนะครับ ทุกวันนี้ของมันก็แพงครับ สองร้อยนี่บางคนเขาบอกแพงแล้วนะ เพราะว่าเล่มละห้าหกสิบบาทนะ เค้นเล่มละห้าหกสิบบาท ทุกวันนี้ยังมีนะครับ ไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่ แล้วแต่นะครับ แต่ของผมตีมือนะครับ ผมนวดมือนะครับ มันนานนะครับ กว่าจะ กว่าจะเสร็จแล้วก็ กว่างานจะออกมาตามที่เราชอบอะไรอย่างนี้นะครับ กว่าเราจะไปปรับโครง เอ้ย ปรับสภาพเหล็ก เราก็ต้องใช้ถ่าน กว่าจะปรับสภาพเหล็กรอบสองรอบ กว่าจะไปชุบ ชุบแล้วก็มานั่งคืนไปอีก ใช้เวลานานนะครับ เล่มต่อเล่ม แต่ถ้า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้าสมมติว่า ตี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 ยืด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 เสร็จเจียเจียเจียจุ่มน้ำฝับ แล้วก็ดึงขึ้นมาคืนไฟในตัวอย่างเงี้ยอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าผมไม่ถนัดอย่างนั้นนะอันนี้ผมไม่ถนัดผมพูดจริงเลย ผมไม่ผมไม่เก่งเรื่องการชุบน้ำเลยนะครับ มันยากนะครับสำหรับผมมันยาก ชุบน้ำมันดีกว่า แต่ว่าเสียเวลาหน่อย แต่ความเสถียรผมให้น้ำมันมากกว่านะครับ ความเสถียร แต่ความแข็งผมอาจจะให้น้ำนะครับ แต่น้ำถ้าใครชุบน้ำเก่งนี่แข็งมาก แข็งแล้วก็ไม่แตก แต่ถ้าใครชุบไม่เป็นนี่แข็งแตก ครับ ชุบน้ำมันนี่ไม่ใช่ว่าแข็งแล้วแตกไม่ได้นะครับ แตกได้นะครับ ถ้าไม่เกินไฟแตกนะอันนี้ อันนี้ขอนอกเรื่องเตานะครับเอา ไปก่อนนะผม เดี๋ยวผมขี้โม้เดี๋ยวผมจะโม้ไปเรื่อยเปื่อยนะครับอ่ะ เรื่องเตาก็ประมาณนี้นะครับ มี ถังลมนะครับ เจาะรูหน้าหลังนะครับ แล้วก็ ข้างในนี้ เอาเหล็กเหล็กตะข่ายนะ เป็นรูรูสี่เหลี่ยมนะเราจะ ที่เขาทำกรงหนูถีบจักรกรงนกอะไรพวกนั้นเป็นรูรูอะ มาม้วนเป็นกลมๆแล้วก็ปั้นปูนเข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีเหล็กมันจะแตกลงนะครับ แตกลงแตกลงนะครับ แล้วก็มีเจาะรูนะครับ เจาะรูรูอยากได้รูเล็กไม่ดีนะครับ เอารูใหญ่ รูใหญ่ อันนี้ จะเอาเท่าผมก็ได้หรือใหญ่กว่าผมก็จะดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ่านมันจะลงไปติดไปตันรูนะอย่างนี้หมายถึงเรื่องรูนะครับ ปูนก็ผมใช้เป็นปูนเทพื้นนะปูน เทพื้นเออหาได้ทั่วไปนะ ถ้าใครหาปูนทนความร้อนได้ก็เอาเลยนะครับ ดีกว่าครับ รูเจาะหน้าหลังตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างในอีก ก่ออิฐขึ้นนะครับ ก่ออิฐขึ้นแล้วก็วาง วางเตาลงให้มันมันจะมีรูช่างข้างล่างให้เอาไว้ใส่ลมนะครับ นะครับรูข้างล่างนี่โป่งนะไม่ใช่รูตันนะครับ เอาไว้ลมให้ลมมันวิ่งนะครับ ท่อมันก็อยู่แค่ตรงนี้เองนะครับ ท่อมันวิ่งมาแค่ตรงนี้ข้างในนี่กวงเองครับ ท่อก็วิ่งมา dimmer ก็อยู่ใกล้ๆมือเราเราจะคุมอยู่แถวนี้นะครับ เราจะนั่งตรงนี้ตีตรงนี้ คุมไฟอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ต้องต้องหานะ ถ้าใครจะทำเตาแบบผมต้องมีนะครับ มันจะ มันจะส่งผลกับการคุมไฟเรานะครับ บางครั้งผมต้องการลมแค่นี้ บางครั้งผมต้องการแค่นี้ บางครั้งผมต้องการนี้ ไอ้ไฟแรงๆส่วนมากผมเอาไว้ดันไม่ให้รูตันเฉยๆหรอกครับ เร่งแรงๆเพื่อให้ มันเป่าถ่านที่ติดรูออกนะครับ แค่นั้นเองครับ โอเคก็ เรื่องเตาแล้วก็จะจบไว้เท่านี้นะครับ หาถังลมตามร้านเศษเหล็กนะครับ มันจะมีเยอะแยะเลยนะครับ โอเค สวัสดีครับ